เพราะว่ามีการไปดูงานที่จันทบุรีกำหนดข้อตกลงต้านและลดทุจริตในประเด็นความเสี่ยงการบุกรุกพื้นที่ป่าชายเลนเพื่อประกอบกิจการเลี้ยงหอยนางรมที่แม่น้ำเวรุนะคะที่อำเภอขลุงค่ะคือมันก็มีประเด็นที่ว่าประชาชนพื้นที่เขาได้รับความเดือดร้อน
ครับ
จากผู้ประกอบการที่เขาไปเลี้ยงหอยนางรมเนี่ยแล้วขยายพื้นที่เลี้ยงเพิ่มขึ้นคุณนึกออกไหมมันก็ต้องเลี้ยงในน้ำมันไม่มีโฉนดเหมือนที่ดินเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ใช่ครับ เออ ใช่ๆ
แต่ว่ามันก็มีโควต้าอยู่นะว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยนะคะทีเนี้ย
ครับ
ขยายพื้นที่มาเรื่อยๆค่ะกีดขวางการสัญจรทางเรือในแม่น้ำเวรุนะคะก็เป็นเหตุทำให้ลำน้ำตื้นเขินส่งผลต่อการประกอบอาชีพของประมงพื้นบ้านอื่นๆด้วย ยังไม่หมดปัญหาก็คือทิ้งขวดขยะพลาสติกซึ่งมันเป็นอุปกรณ์เอาไว้เลี้ยงหอยนี่แหละ
อ๋อ
กระทบต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นะคะ นอกจากนี้ในแม่น้ำเวรุเนี่ยยังปรากฏการใช้โพงพางดักสัตว์น้ำอีกก็เป็นเครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมายกีดขวางทางน้ำและเป็นอันตรายต่อการเดินเรือนะคะ ก็ให้เกิดความชัดเจนทั้งเรื่องของการเลี้ยงหอยนางรมกันก่อนนะคะมีข้อตกลงร่วมกันดังนี้
ครับ
ให้ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบดูแลพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติดังกล่าวเนี่ย ไปพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่จะอนุญาตให้มีการเลี้ยงหอยนางรมนะคะ
อืม
ให้สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่1สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาจันทบุรีสำนักประมงไปดูไปสำรวจนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเลี้ยงหอยนางรมกันเยอะไหม
ครับ
ให้ทำโซนนิ่งกันไปเลยทำพื้นที่ทำแนวเขตให้มันเหมาะสมใช่
อ๋อ มันจะได้ชัดเจน อา
พอทำแผนอะไรเสร็จเนี่ยให้เสนอต่ออธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพื่อพิจารณาว่า เกษตรกรท่านนี้ จะขอเลี้ยงหอยนางรมในพื้นที่ตรงนี้ใช้พื้นที่เท่าไหร่ได้ไหมให้ยื่นเรื่องไป
ครับ
ก็ให้ทางทรัพยากรป่าชายเลนกับจันทบุรีดูแลเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ข้อที่2ค่ะพิจารณาห้ามใช้ขวดพลาสติกเป็นอุปกรณ์ในการเลี้ยงหอยนางรมนี่เพิ่งทราบว่าเขาใช้
อืม
ขวดพลาสติกเลี้ยงนะ
โอ้เพิ่งทราบเหมือนกันครับ
ก็ให้สำนักประมงจันทบุรีค่ะเสนอ ในการประชุมของประมงจังหวัดต่อไปซึ่งเดี๋ยวเขาจะประชุมช่วงสิงหากันยานี้นะคะ และมีเรื่องการกำจัดขยะพลาสติกในแม่น้ำด้วยให้ท้องถิ่นจังหวัดไปพิจารณาเอาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไปดูแลต่อ 3 คือการจัดการกับสิ่งที่ล่วงล้ำลำน้ำที่ไม่ได้รับอนุญาตมีอะไรบ้างแพไม้ไผ่ ทุ่นขวดพลาสติกเอาไว้เลี้ยงหอยนางรมนี่แหละ
อืม ครับ
ซึ่ง กินพื้นที่ลำน้ำเกินเกณฑ์นะคะที่กรมเจ้าท่ากำหนดไว้เขากำหนดว่าไม่ควรเกิน1
อ๋อ
ใน 3ของความกว้างของลำน้ำแต่ทุกรายเกินกันเกือบหมดนะคะ
อืม ครับ อ๋อ
ก็ให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายเลยนะ
ครับ
กรณีตัวอย่างการแก้ปัญหาคลองน้ำใสจันทบุรีเอามาปรับใช้ร่วมกันกับที่นี่นะคะ
อืม
แล้วก็มีในส่วนของลักษณะผู้ที่ลักลอบใช้พงพางเมื่อกี้เนี่ยเป็นเครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมายอ่ะก็ให้ทางศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและชายฝั่งจันทบุรีเป็นเจ้าภาพจัดการเรื่องนี้
ครับ อืมสอนชนนั่นเองนะฮะ
ข้อ 4สุดท้ายให้ศูนย์ดำรงธรรมนะคะของจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
ครับ
ไป ดูแลนะคะเพราะมีชาวบ้านหลายพื้นที่ที่เขาทำอาชีพนี้กันอยู่ก็ไปทำประชาคมไปรับฟังความคิดเห็นแล้วก็หาวิธีช่วยเหลือกันว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงแล้วก็ให้รายงานกับผู้ว่าราชการประจำจังหวัดนะคะ
อืม
ก็เป็นข่าวอัปเดตจากทางปปช.ที่ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดจันทบุรีทักทีมปปช.ค่ะ
อ๋อ